สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการยกเลิกการติดตามในเพจนะครับ แต่ว่าเรายังกดถูกใจเพจกันอยู่นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ก็ เข้าไปยังส่วนของเพจนะครับ ที่เราจะต้องการ กดยกเลิกการติดตามกันได้เลยนะครับ ก็โดยที่ผมจะเลือกเป็นเพจเพจนี้นะครับ ก็จะเป็นเพจของผมเองนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าเพจ ที่เราจะต้องการ ยกเลิกการติดตามแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของจุดสามจุดนะครับ ที่เป็นการตั้งค่าเพจกันได้เลยนะครับ ตรงจุดสามจุดนี้นะครับ หลังจากที่เรา กดจุดสามจุดแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าเพจกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า กำลังติดตามกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของ แท็บเมนูกำลังติดตามแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ pop-up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเลิกติดตามกันได้เลยนะครับ เมื่อเรากลับเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าเพจกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ ปุ่ม เมื่อกี้ที่มันขึ้นว่ากำลังติดตามนะครับ ก็เป็นติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าขึ้นปุ่มว่าติดตามแสดงว่าเราได้ทำการยกเลิกการติดตามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะวิธีการ ยกเลิกการติดตามแต่ยังเป็น กดไลค์ในเพจอยู่นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ